พุทธวจนะ ชุด สาธยายธรรม อีกประการหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมทำการสาธยายธรรมตามที่ได้ฟังมา ตามที่ได้เล่าเรียนมา แก่ผู้อื่นโดยพิสดาร นี้เป็นธรรมข้อที่สี่ ซึ่งทำให้สัทธรรมตั้งมั่น ไม่ลบเลือนจนเสื่อมสูญไป อีกประการหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมตรึกตรอง เพ่งดูด้วยใจ ซึ่งธรรมตามที่ได้ฟังมา ตามที่ได้เล่าเรียนมาโดยพิสดาร นี้เป็นธรรมข้อที่ห้า ซึ่งทำให้สัทธรรมตั้งมั่น ไม่ลบเลือนจนเสื่อมสูญไป ในที่นี้ยกมา2ข้อจาก5ข้อ ของธรรม5ประการ ซึ่งทำให้สัทธรรมตั้งมั่น ไม่ลบเลือนจนเสื่อมสูญไป ธรรมเป็นรุ่งอรุณแห่งอริยมรรคมีองค์8 ภิกขุทั้งหลาย เมื่อดวงอาทิตย์กำลังขึ้น สิ่งที่มาก่อนเป็นนิมิตให้เห็นก่อน คือการขึ้นมาแห่งอรุณฉันใด ภิกขุทั้งหลาย เมื่อมีการเกิดขึ้นแห่งอริยมรรคมีองค์8ของภิกขุ สิ่งที่มาก่อนเป็นนิมิตให้เห็นก่อน คือความเป็นผู้มีกัลยาณมิตรฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย นี้คือความหวังของภิกขุผู้มีกัลยาณมิตร คือเธอจักเจริญอริยมรรคมีองค์8ได้ จักกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคมีองค์8ได้ หิ่งห้อยนั้นย่อมส่องแสงอยู่ได้ ชั่วเวลาที่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นมา ครั้นอาทิตย์ขึ้นมา หิ่งห้อยก็หมดแสง ไม่มีสว่างอีก เดียรถีทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้น โอกาสอยู่ได้ ชั่วเวลาที่บุคคลผู้ตรัสรู้ชอบด้วยตนเองยังไม่เกิดขึ้นในโลก พวกที่ได้แต่นึกนึกเอาย่อมบริสุทธิ์ไม่ได้ ถึงแม้สาวกของเขาก็เหมือนกัน ผู้ที่มีความเห็นผิดจะไม่พ้นทุกข์ไปได้เลย ประโยชน์ของการสาธยายธรรม 1. เพื่อความตั้งมั่นของพระสัทธรรม เป็นหนึ่งในเหตุ5ประการเพื่อความตั้งมั่นของพระสัทธรรม 2. เป็นเครื่องให้ถึงวิมุตติ เป็นหนึ่งในธรรมให้ถึงวิมุตติ5ประการ 3. เป็นอาหารของความเป็นพหูสูต 4. เป็นองค์ประกอบของการเป็นบริษัทที่เลิศ 5. ทำให้ไม่เป็นมลทิน 6. เป็นบริขารของจิตเพื่อความไม่มีเวรไม่เบียดเบียน เป็นหนึ่งใน5บริขารของจิต 7. เป็นเหตุให้ละความง่วงได้ เป็นหนึ่งใน8วิธีละความง่วง ข้อควรระวังและวิธีป้องกันในการสาธยายธรรม อีกอย่างหนึ่ง ภิกขุทำการสาธยายธรรมตามที่ได้ฟังได้เรียนมาโดยพิสดาร แต่เธอไม่รู้ทั่วถึงความหมายอันยิ่งแห่งธรรมนั้นๆด้วยปัญญา ภิกขุนี้เราเรียกว่าผู้มากด้วยการสวด ยังมิใช่ธรรมวิหารี คือผู้อยู่ด้วยธรรม เธอไม่ใช้วันทั้งวันให้เปลืองไปด้วยการเรียนธรรมนั้นๆ ไม่เริดร้างจากการหลีกเร้น ประกอบตามซึ่งธรรมเป็นเครื่องสงบใจในภายในเนืองๆ ภิกขุอย่างนี้แลชื่อว่าธรรมวิหารี ภิกขุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก พระศาสดาหรือเพื่อนสัพพรหมจารีองค์ใดองค์หนึ่ง ซึ่งควรแก่ตำแหน่งครู หาได้แสดงธรรมแก่ภิกขุไม่เลย แต่เธอกระทำการสาธยายธรรม ตามที่ได้ฟังได้เรียนไว้แล้วโดยพิสดาร ภิกขุนั้นย่อมรู้แจ้งอรรถ รู้แจ้งธรรมในธรรมนั้น โดยอาการที่ตนกระทำการสาธยายนั้น ความปราโมทย์ย่อมเกิดแก่เธอ ผู้รู้แจ้งอรรถ รู้แจ้งธรรม ปีติย่อมเกิดแก่เธอผู้ปราโมทย์แล้ว กายของเธอผู้มีใจประกอบด้วยปีติย่อมสงบระงับ เธอผู้มีกายสงบระงับแล้ว ย่อมเสวยความสุข จิตของเธอผู้มีความสุขย่อมตั้งมั่น นี้คือธรรมเป็นเครื่องให้ถึงวิมุตติข้อที่สาม โมคคัลลานะ เพราะเหตุนั้นแหละ เมื่อเธอมีสัญญาอย่างไรอยู่ ความง่วงนั้นย่อมครอบงำได้ เธอพึงทำไว้ในใจซึ่งสัญญานั้นให้มาก ข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ ถ้าเธอยังละไม่ได้ แต่นั้นเธอพึงตรึกตรองพิจารณาถึงธรรมตามที่ตนได้สดับแล้ว ได้เรียนมาแล้วด้วยใจ ข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ ถ้ายังละไม่ได้ แต่นั้นเธอพึงสาธยายธรรมตามที่ตนได้สดับมาแล้ว ได้เรียนมาแล้วโดยพิสดาร ข้อนี้จะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงนั้นได้ บทสวดระลึกถึงพระพุทธเจ้า อิทะตถาคโตโลเกอุปัชติ ตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้ อรหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โสอิมังโลกัง ตถาคตนั้นทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้ สัทเทวกัง สมารกัง สัพพรหมกัง สัสสมณพรหมนิง กับทั้งเทวดา มาร พรหม หมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ ปะชังสะเทวมนุสสัง เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ สยังอภิญญา ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สัจฉิกัตวาปเวเทติ สอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตาม โสธัมมังเทเสติ ตถาคตนั้นแสดงธรรม อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานะกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด ศาสถังสะพยัญชนัง เกวละปริปุณณัง ปริสุทธัง พรหมจริยังปกาเสติ ประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ดังนี้